วิธีการดูแลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเรานะคะลำดับที่1เลย เวลาทำความสะอาดเราควรทำความสะอาดจากข้างหน้าไปทางข้างหลัง เนื่องจากว่าบริเวณทวารหนักของเราเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ที่อาจจะปนเปื้อนมาในอุจจาระ ซึ่งถ้าเราเช็ดจากข้างหลังย้อนมาข้างหน้า มันอาจจะทำให้มีการติดเชื้ออักเสบมายังบริเวณปากช่องคลอดของเราได้ 2 นะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาด แนะนำให้ใช้เป็นกระดาษชำระหรือว่าเป็นผ้านุ่มๆ เนื่องจากว่าอวัยวะเพศหญิงเนี่ยมีความบอบบาง และก็ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ลำดับที่ 3 เรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าหรือการสวมใส่ชุดชั้นในนะคะ หลีกเลี่ยงเรื่องของการใส่ชุดชั้นในที่รัดแน่นมากเกินไป ควรจะใช้ชุดชั้นในที่มีความโปร่งโล่งสบาย ลำดับที่ 4 หลีกเลี่ยงเรื่องของการสวนล้างช่องคลอด รวมถึงการใช้ยาปฏิชีวนะที่ไม่จำเป็น ข้อ 5 ในช่วงวันนั้นของเดือน หรือช่วงที่เรากำลังมีประจำเดือน มันอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ผ้าอนามัยหรือใส่แผ่นอนามัย การที่ใส่ผ้าอนามัยหรือแผ่นอนามัยค้างไว้นานๆอาจจะทำนำมาซึ่งความหมักหมมได้ เราก็ควรจะมีการเปลี่ยนทุกๆ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ในรายที่มีปัญหาเรื่องของตกขาวเป็นๆหายๆหรือมีปัญหาเรื่องช่องคลอดมีกลิ่นบ่อยๆ การดูแลทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว บางทีอาจจะไม่เพียงพอ ดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ